สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กับยอด channel boxing นะครับว่ายอดมวยโลก channel boxing นั่นแหละนะครับวันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟท์มันๆการป้องกันตำแหน่งแชมป์ ของ เมืองชัยกิตติเกษมนะครับ แชมป์สองรุ่นชาวไทยคนแรกขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์ เดินทางไปที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับไปเจอไปเจอกับนี่เลย แหมขวัญใจเจ้าถิ่นชางจุงกู ตื้อ ดื้อทนนี่เขาละนะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี นะครับของเมืองชัยกิตติเกษมกำหนดชกก็สิบสองยก ต่อยกันที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ มาดูกันว่าวันนี้ในไฟนี้จะเป็นยังไงเอาหมดยกที่หนึ่งไปยกที่สองนะครับขึ้นมา เมืองชัยกางเกง ขาว นะมีโลโก้ด้วยนะครับชางจุงกูขวามือนั่นแหละนะไอ้หมัด ยกโยยกโยนะนี่พยายามหาจังหวะเข้าทำเข้าต่อยเมืองชัยอยู่ ก็เป็นอดีตแชมป์เหมือนกันนะครับชางจุงกูนี่ เป็นนักมวยเอเชียคนอีกคนหนึ่งที่ได้เข้าสู่หอเกียรติคุณนะครับ มาดูฝีมือกันนะขึ้นมายังอยู่ที่ยกที่สองเมืองชัยกระแทกแยบไปชางจุงกูก็มุดเข้าหานะฮะนี่ มวยเกาหลีใต้นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องมุดเรื่องงัดนี่ถนัดนักแร นะเข้าไปก็เจอกระแทกแยบขวาของเมืองชัยมานะพยายามที่จะออกหมัดขวานะครับเรื่องความตื้อนี่ต้องไว้ใจเขาชางจุงกูโอ้ย นะโดนไปแล้วนะครับฉายาไอ้เหยี่ยวแห่งกรุงโซลนะขึ้นมายกที่สามนะครับ ก็ยังเป็นชางจุงกูที่พยายามเดินมุดเข้าหานะรวมหมัด นะโอ้ยโดนขวาของเมืองชัยโดนขวาของชางจุงกูเหมือนกันยังไงกรรมการบอกอย่าตบสิ <laughs> เอา ใส่กันใหม่นะครับ ชางจุงกูกระแทกแยบไปทีหนึ่งนะ ชางจุงกูกระแทกแยบไปทีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งขวาวืดไปโอ้โหหมัดนี้ นะขวาหมัดนี้เนี่ยวืดไปเลย เดินเข้าอีก เป็นหมัดที่ขว้างไป กว้างๆเลยนะครับ นี่นี่ตบด้วยหมัดของเมืองชัยเมืองชัยโอ้ยกระโดดเข้าต่อยหมัดขวาหมัดนี้โดนเมืองชัยนะครับ นี่ขวาของชางจุงกูอีกแล้วนะฮะ ชางจุงกูเดินเข้าหาทุบสีข้างแล้วขึ้นบนไปทีหนึ่งนะนี่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างนี้นะครับมวยเกาหลีใต้นี่ไม่ต้องห่วง นะเข้าใกล้เนี่ยกอดเลย เมืองชัยกระแทกแยบไปทีหนึ่งโอ้ยขวาของชางจุงกูโดนนะเข้า แม่หมัด ลักต่อยอย่างนี้ เนี่ยเป็นมวยที่ไม่มีทรงนะเขาเรียกว่าไม่มีวาดมีทรงปุเลงปุเลงเข้าหาเลยเนี่ยโอ้ยโดนมาทุกซ้ายของเมืองชัยกระเด้งกระดอนออกมานะ นี่นี่นี่ลีลาเขาอย่างนี้นะเหนียวพอสมควรนะครับชางกูเนี่ยตุ้ยลำตัวไปทีหนึ่งเนี่ย เข้าหาเมืองชัยก็ดันออกดันออกตัดลำตัวตัดลำตัวแล้วขึ้นบน นะ ชางจุงกูก็ตุ้ยลำตัวด้วยเหมือนกันนะทุบทุบสีข้างไป นี่งัดด้วยศอกเลย <laughs> มาแท็กติกเยอะเจอ Muaythai โอ้ยโอ้ยชาวจุงกูทิ้งขวาแล้วตุ้ยลำตัวด้วยบัตรฮุกซ้าย ฮุกซ้ายตัดลำตัวไปทีหนึ่งรุนแรงพอสมควรนะ เมืองชัยยังทนได้โอ้ยโดนของเมืองชัยเหมือนกันบวกด้วยหมัดฮุก ซ้ายหมัดนี้ อ้าวเมืองชัยเห็นเดินใส่เลยนะเดินใส่เลย ระวังนะต่อยเพลินๆโดนสวนนะครับ นี่ยังเดินใส่กรรมการ จับทั้งคู่แยกออกมาเมืองชัยก็สับโอ้ยงัดอัปคัตหมัดขวาหมัดนี้ เข้าซอกจักรแร้พอดีพอดีเลย นะ เข้ามาอีก เอา ใครจะออกใครจะไป ยังยุกยิกยุกยิกอยู่นะ ชางจุงกูก็พยายามเดินก็หาเหมือนกันกระแทกแยบไปทีหนึ่งของเมืองชัย เอาหมดยกไปนะครับขึ้นมายกที่ห้านะครับ ชางจุงกูโผล่เข้าโอ้ยเนี่ยโดนแล้วนะครับโดน แม่จังหวะหลบพอดีโดนหมัดฮุกซ้ายของชางจุงกู นะกรรมการต้องเข้านับเลยนะครับหมัดนี้เอาชางจุงกู เดินก็หาอีก ชางจุงกูกระแทก ทิ้งขวาไปกระแทกแยบเมืองชัยสวนเนี่ยหมัดฮุกซ้ายมาโดนอีกชางจุงกูตุ้ยลำตัวไปสองสามหมัด นี่ เมืองชัยยังฝืนฝืนตัวแล้วนะครับฝืนแล้วนะ เมื่อกี้โดนโดนไหมเอากะจะเอาคืนนะต้องเรียกคะแนนคืนเนี่ยโดนโดนไปหนึ่งนับ นะหนึ่งนับแล้วนะครับ ทิ้งขวาเข้าลำตัวชางจุงกู นี่ ชางจุงกูก็แย่เป็นมวยที่ไม่มีทรงจริงๆนะแต่ว่าได้น้ำอึดอึดน้ำทนโอ้ยโดนอีกแล้วนะครับนี่ คราวนี้โดนหมัด ขวาของชางจุงกูโล่งไปอีกนะฮะโอ้ยกองกองเชียร์เนี่ย ดีอกดีใจต่อยในถิ่นของชางจุงกูด้วยนะได้สองนับในหนึ่งยกนะมีนับที่สามหรือเปล่าจบหรือเปล่านะโอ้ยชางจุงกูเอาใหญ่ ทิ้งขวา เอาเมืองชัยก็กระแทกแยบไว้ทิ้งขวา กระแทกแยบไว้นะไม่ให้เข้าใกล้ ไม่ให้เข้าใกล้เยอะแต่หมัดขวาก็ยังออกมานะเหนียวแน่นพอสมควร นี่ ฮุกด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาก็วืดไป ชางจุงกูโผล่เข้ามาก็ เอาหมัดมาด้วยเลยนะ เอางัดอัปเปอร์คัตสู้กัน นี่กระแทกแยบไปโอ้ชางจุงกูนี่ไม่ฝีมือนี่ร้ายกาจพอตัวนะฮะ เห็นโฉงชางโฉงชางอย่างนี้นี่โอ้โหเหนียวแน่น เหนียวแน่นพอตัวเลย นี่เมืองชัยก็ โดนไปสองนับนะครับในยกนี้ ชางจุงกูก็มีตุนไว้แล้ว นะ มีตุนไว้ในกระเป๋าแล้วแหละ ยังไงเอางัดอัปเปอร์คัตสู้ นี่ เป็นอย่างนี้นะชางจุงกูเขาจะเบียดเขาจะเบียดเขาจะงัดอย่างนี้นะอาศัยวงในแล้วก็เบียดโอ้ยโดนขวาโดนซ้ายของชางจุงกู อัปเปอร์คัตขวาของชางจุงกูแล้วก็ซ้ายขึ้นบนเมืองเมืองชัยก็สวนมา สวน สวนหมัดอัปเปอร์คัตมาโอ้ยเนี่ยฟืดไปฟืดมาเอาสวนกันแลกกันแล้วแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วโอ้ทิ้งขวามาเมืองชัย อืมอ่าเอากอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ยทุบ สีข้างไปสักทีหนึ่ง <laughs> มุดเข้ามาดีจริงๆนะเอา นี่ทิ้งโอ้ยกระแทกแยบโอ้ยหมัดฮุกซ้ายของชางจุงกูแล้วก็ทิ้งขวาของชางจุงกู อ่านี่ดูจังหวะภาพช้านะครับที่โดนโดนหมัดไหนนี่ พอถอดหัวออกมานี่ปักเข้าให้ได้หมัดซ้ายนี่หงายท้องนะ จังหวะมันได้พอดีเนี่ย นี่ดอกที่สองนับที่สองงัดอัปเปอร์คัตขวานะครับโอ้ยถึงกับ ตูดจำเบ้าเลย นะแต่ก็ฟื้นตัวเร็วนะถือว่าฟื้นตัวเร็วเมืองชัยกิตติเกษมนะครับ มาเข้ามาต่อนะครับ นี่ ชางจุงกูก็ยังแย่แย่แย่ แย่ซ้ายนะคอยจับจังหวะทิ้งขวาไปทีหนึ่ง นะเมืองชัยนี่ก็ ออกมายกนี้นี่ยังวนนะวนอยู่เลิศบวกขวาหมัดนี้เข้า นี่อัปเปอร์คัตขวาแล้วก็ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายฮุกซ้ายอีกทีหนึ่งของเมืองชัย เมืองชัย ชางจุงกูก็ สู้แล้วออกหมัดขวาสู้สู้เลยนะครับออกขวาแล้วก็ฮุกซ้ายตามนะ เหนียวนะฮะชางจุงกูนี่เป็นอดีตแชมป์ที่เหนียวทรหดใช้ได้นะครับ ทรงอาจจะไม่สวยแต่ว่าเป็นมวยที่เหนียว นะด้วย อย่าซ้ายไปทีหนึ่งเนี่ยกาดเกิดนี่ไม่ต้องเลยนะเดินหาทิ้งขวาทีหนึ่งชางจุงกู เมืองชัยก็วนกระแทกแยบวนออกข้างไป กระแทกแยบไปอีกสองที นะกระแทกแยบไปแย่ไปเรื่อย เป็นไฟที่เมืองชัยเดินทางไปป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับรุ่นนี้ หลังจากที่ ต่อยรุ่นพี่อย่างสดจิตรดาแพ้ทีเคโอไปก็ได้แชมป์มานะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ ครั้งแรกของเมืองชัยกิตติเกษมนะครับเดินทางไปพบกับ ไอเหยี่ยวแห่งแดนโสมก็คือชางจุงกูนี่แหละ ก็ชางจุงกูทำได้ดีนะครับทำได้ดียกที่ผ่านมาได้ไปสองนับแล้วนะขึ้นมายกนี้ก็ยังเป็นฝ่ายเดินหา ทิ้งขวาแล้วก็ฮุกซ้ายตามนะสองหมัดสามหมัดเมืองชัยก็กระแทกแยบออกไป ทิ้งขวามา นี่ดันไปทีนึงหงายท้องเลย <laughs> โอ้ยแฟนๆชี้หน้า <laughs> แฟนๆไม่พอใจแม่ ยังไงมา มุดเข้ามาดีนะก็โดนเหลี่ยม Muaythai ไปสักทีหนึ่งนี่กระแทกแยบไปชางกูก็ เดินเบียดก็หานะ หมัดขวางัดอัปเปอร์คัตทีหนึ่งอัปเปอร์คัตขวาทีหนึ่งของชางจุงกูเมืองชัยก็ ต่อยซ้ายลำตัวขวาลำตัวอีกชุดหนึ่งขวาขึ้นบนซ้ายลงล่างของเมืองชัย เมืองชัยงัดอัปเปอร์คัตทีตบด้วยหมัดฮุกซ้ายทีหนึ่งยังเฉยยังเฉยนะเอา หมดยกไป อ่าขึ้นมา ลุยกันต่อ ต่อยกันให้ยับอัดกันให้ สนั่นหวั่นไหวโอ้ยเนี่ยตุ้ยบวกกันอย่างนี้เมืองชัยก็บวกชอบเลย นะชอบเลยฮุกซ้ายทิ้งขวาไม่โดนนะโอ้แกโยกหลบหมัดได้ ได้ดีนะชางยุงกูชางยุงกูก็ ทิ้งขวามานะแล้วก็ฮุกซ้ายแหมโดนเมืองชัยตอดไปด้วยหมัดขวานิดนึง ทิ้งขวาของชางยุงกูนะ เอาเข้ามาอีกเมืองเมืองชัยต้องเดินนะต้องเดินแล้วเพราะว่ารู้ว่าเสียนับไปเนี่ยต้องโดนนะต้องหานับคืนแล้วยกที่เจ็ดแล้วนะครับเนี่ย เอา ตุยลำตัว ทิ้งขวาขึ้นบน นะ ตุยลำตัวของเมืองชัยขวาตรงของเมืองชัยฮุกซ้ายของเมืองชัยยังเสยยังเฉยโอ้ยนี่ อึดถึกทนได้จริงนะนี่บู เกาะติดตลอดเลยนะเกาะติดชิดตังไม่ยอมอยู่ห่างเลยชางจุงกู นี่รักกันจังเอาเข้า กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน นะ การดันอย่างนี้ทำให้หมดแรงได้นะตัดกำลังคู่ต่อสู้ไปในตัวโอ้ชางจุงกูมาชุดนี้สวยนะครับ ซ้ายขวาสองสามหมัด เมืองชัยก็งัดด้วยอัปคัตขวาเลย นะ โอ้โหโดนกระแทกยับหมัดนี้ถึงกับสะอึก โดนกระแทกยับของเมืองชัยเข้าไปทิ้งขวาชางจุงกูแล้วก็ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายตัดลำตัวไปทีหนึ่งทิ้งขวาของชางจุงกู เอา ชางจุงกู ยังขยับหาทิ้งขวายาวๆมาโอ้ขวานี่มันเข้าทุกดอกจริงๆฮะของชางจุงกูนะครับ นี่เดินทิ้งขวาไม่สนเลยนะ ทิ้งขวาอย่างเดียวเมืองชัยก็ ตัดขวาลำตัวตัดขวาลำตัวแล้วก็ฮุกซ้ายด้วยนะครับ เนี่ย โอ้ยใส่กันมันหยดเลยคู่นี้นะนี่โอ้ยเอาหมดยกเอาขึ้นมาอีกเอายกแปดเอาใส่กัน เมืองชัยไม่หนีแล้วนะต้องเอาคืนนะต้องเอาคืนนะทิ้งขวาไปทีนึงทิ้งฮุกซ้ายทีนึง ทางกูเข้ามาโอ้หมัดงัดอัปคัดขวาของเมืองชัยเข้าฮุกซ้ายเมืองชัยยังวืดไป โอ้ยโดนขวาของเมืองชัยโดนซ้าย นะไม่หนีแล้วยืนแลกกันแล้วนะใครดีใครอยู่ไปเลย ใครดีใครอยู่ไปเลยงัดอัปเปอร์คัตสองหมัดของเมืองชัยนะครับเมืองชัย หลังติดเชือกหลังพิงเชือกต้องสู้ หนีไม่ออกนะตุ๊บปัดตุ๊บไปโอ้โดนขวาของเมืองชัยไปอีกทีหนึ่งชางจุงกูโดนขวาโดนขวาของเมืองชัยไป นะชางจุงกูก็สู้ด้วยมาหมัดขวานะสวนมาด้วยหมัดขวาเหมือนกันสวนมาเหมือนกัน โอ้ยสวนมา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 นี่ใครจะโดนใครเออหมัดขวาใครจะหนัก เอาโอ้โหเนี่ย นะ ถอดหัวออกมาโดนขวาไปทีนึง โอ้ยงัดอัปเปอร์คัตซ้ายทีของเมืองชัยเมืองชัยไม่ถอยแล้วนะ ต้องเอานับคืนสักยก ได้ไหมนะงัดไปทิ้งขวาตัดซ้ายลำตัวทิ้งขวาตรง โอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้เอาล้มอีลุกคลุกคลิกไปแล้ว เอามามาเช็ดนวมซะดีๆ เนี่ยฉายาไอ้เหยี่ยวนะครับชางจุงกูเนี่ยโอ้ยแกมุด แกถลานี่เหมือนเหยี่ยวจริงๆเอา เนี่ย แกก็แลกนะโอ้โหอึดจริงๆเมืองชัยงัดอัปเปอร์คัตสองหมัด ซ้ายขวาของเมืองชัยเมืองชัยตัดซ้ายทิ้งขวาตรงซ้ายทีนึง ไม่หนีโอ้ยยกนี้ใส่กันอย่างนี้เลย ใส่กันอย่างนี้เลยเอาเอาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเอา เอาเมืองชัย เมืองชัยเดินเข้าหางัดอัปเปอร์คัตซ้าย ฮุกซ้ายไปทีหนึ่งวืดไปโอ้โหนี่นี่นี่ คนแขวนแน่นเวทีเลยนะ คนแขวนของ ชางจุงกูนะชางจุงกูก็ยังเดินเบียดก็เหมือนเดิม ไม่ยอมยอมอยู่ห่างนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงนี้ทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงได้นะครับ เนี่ยโอ้กรรมการต้องงัดออกมา มายกที่แปดแล้วปลายยกที่แปดเมืองชัยยังไม่หยุดนะทั้งยกเลยยกนี้ฮุกซ้ายฮุกขวาตัดลำตัวไปที นะเนี่ยตัดลำตัวไปมันอยากมุดอยากมุดเข้ามาตัดลำตัวไปทีนึงเออโอ้โห ต้อง ต้องให้ฉายาว่าจอมมุดนะ เอา แลกกันเอาแลกกันไปจะปลายยกแล้วเอาเมืองชัย เวียงไปเวียงมาโอ้ยหมดเอาหมดยกไปขึ้นมานะยกต่อมาเลยเก้าเลยนะครับเมืองชัยฮุกฮุกฮุกซ้ายไปฮุกซ้ายอีกทีไหม ฮุกซ้ายตัดลำตัวไปที เอา ตัดลำตัวไหมเอาดันไปนี่แหละเทคนิค Muaythai นะปิดจมูกด้านหน้าเอา โอ้เออตัดขวาลำตัวซ้ายลำตัวของเมืองชัย เมืองชัยซ้ายลำตัวทีหนึ่งอืม โอ้โหเล่นไม่ต่อยเล่นมากอดรัดฟัดเหวี่ยงอย่างนี้เป็นมวยปล้ำเลยนี่หมดเรี่ยวหมดแรงได้นะซ้อมไม่ดีไม่ฟิตไม่ถึงนี่ เป็นเป็นลมได้เลยนะ เอา มามางัดงัดฟัดฟัดเหวี่ยงเหวี่ยงโอ้ยแรงหมัดหมัดฮุกขวาของชางจุงกูฮุกขวาชางจุงกูทีหนึ่ง งัดอัปเปอร์คัตขวาของชางจุงกูทีหนึ่งชางจุงกูทิ้งขวาตรงทิ้งขวาอีกทีหนึ่ง เมืองชัยก็ไม่ถอยนะ พอยิ่งถอยยิ่งเสียบวกเลยนะบวกเลยบวกเลยตัดลำตัว อีรอบพ่อแป้แล้วเอ้าเอาชางจุงกูเอาโดนของเมืองชัยบ้างเอา ลุยเข้าไป ตัดตัดลำตัวทีหนึ่งเนี่ยหมัดขวาฮุกซ้ายก็วืดไป โอ้ยเอา ใส่กันอย่างนี้ ใส่กันอย่างนี้เลยนะครับ เอาใครใครจะออกใครจะออกกระแทกยับของเมืองชัยไปทีนึง เนี่ยโอ้วืดไปฮุกซ้ายนี่กระแทกยับหมัดนี้นะโอ้ยเซถลา ทิ้งขวาโอ้เดี๋ยวพอเข้าใกล้แกกอดแกล็อกเลยนะชางจุงกูเนี่ย ศีรษะดันเข้ามาแล้วก็มองบนแล้วมองบนโดนของเมืองชัยโดนของเมืองชัยไหม จะโดนจะอยู่จะอยู่หรือจะไปจะอยู่ไหมอยู่หรือจะไปโดนฮุกซ้ายเมืองชัยโดนขวาของเมืองชัย เอาไม่หนีละยังไงก็คะแนนเป็นรองแล้วว่างั้น นะพี่เลี้ยงสั่งลุยเลยลุยแหลกเลย นะ อ๋อยกที่สิบแล้วนะครับนี่ขึ้นมานี่กระแทกแยบ นะ กระแทกแยบสกัดไว้แล้วก็ทิ้งขวานะเข้าใกล้นี่แกล็อกเลยชางจุงกูนี่แกกอดเลยนะ นะกอดนี่ก็ใช้แรงเยอะนะฟัดไปเวียงไปเวียงมานะโอ้ฟิตไม่ถึงนี่เป็นลมได้ง่ายๆเลยเอาเมืองชัยยัง จับจังหวะอยู่ชางจุงกูก็พยายามหาโอกาสหาจังหวะปล่อยมาขวาตรงอย่างนี้นะ เนี่ยเข้าใกล้ปุ๊บล็อกเลยนะ พลิกออกมางัดซ้ายทีหนึ่งของเมืองชัย หลังแตะเชือกปุ๊บนี่พลิกออกมาปั๊บเลย กระแทกแยบกระแทกแยบไปสองหมัดเมืองชัย ชางจุงกูก็ทิ้งขวาแล้วก็ฮุกซ้ายด้วยหมัดซ้ายไปสองหมัดเหมือนกัน กระแทกแยบไปเมืองชัยกระแทกแยบ ทำลายจังหวะของชางจุงกูอยู่ โอ้ยโดนขวาของชางจุงกูนะครับหมัดนี้โดนอีกของชางจุงกูนะครับไม่ หมัดโอ้ยโดนหมัดแยบหน้าหงายไป เอาไปเหยียบเท้ากันเอา เอานี่นี่นะ เดินเข้าหาเลยเดินเบียดเลยชางจุงกูเนี่ย เป็นมวยที่ตื้อนะ ดื้อด้วยตื้อด้วยนะชางจุงกูนี่เอาเอา ใครจะเอาใครจะอยู่ใครจะไปเอาเมืองชัยก็ปักหลักสู้เลยแลกหมัดสู้แล้ว เนี่ยชางจุงกูก็ตัด ลำตัวขึ้นบนบ้างงัดอัปเปอร์คัตขวาชางจุงกูทิ้งขวาตรงของเมืองชัยเข้าลำตัว โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาเอาโดนของเมืองชัยบ้างสามสี่หมัดยังเฉยนะ โอ้ยกระแทกแยบไปทีหนึ่งยังเฉยโอ้โห แกนี่มึนจริงๆ เอา เมืองชัยแล้วเดินเบียดเลยนะไม่มีอะไรจะเสียโอ้ยโดนอีกนะขวาตรงหมัดนี้โดนนับไปอีกโอ้ย ยกสิบเอ็ดแล้วนะเข้า หลวมๆไปเจอขวาของชาวจุงกูเข้าไปเนี่ยถึงกับ โดนนับเอาชางจุงกูปิดเกมไหมปิดเกมงัดอัปเปอร์คัตทิ้งขวา ขวาชางจุงกูขวาชางจุงกู อ่าเมืองชัยกระแทกแยบไว้นะยังไม่มีอาการนะยัง ยัง มีสติยังฟื้นตัวได้ดีนะเมืองชัยกิตติเกษมโอ้ยโอ้ยโดนเอาโดนของเมืองชัยตัดลำตัวไปทีหนึ่ง มาเบียดเข้ามาใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะเอาเมืองชัยเดินเบียดเลยตอนนี้ ไม่มีอะไรจะเสียละ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วงัดอัปเปอร์คัตขวาทีหนึ่ง นะฮะ อือหือต่อยกันอย่างนี้ ไม่มีอะไรจะเสียตัดลำตัว บวกไปนะชางจุงกูก็บวกขึ้นบนเมืองชัยก็ตัดลำตัว เอาให้จุกเอาให้อ่อน นวดให้นิ่มเอานวดให้นิ่มไป นวดให้นิ่มไปเอาตัด ตัดลำตัวงัดอัปเปอร์คัต โอ้โหต่อยหน้าแกไม่อยู่นะ โอ้โห อึดจริงๆนะครับชางจุงกู อ๋อเอาขาอ่อนขาอ่อนโอ้ยเอาเมืองชัย เดินเข้าหาเลยตอนนี้เดินเบียดเลยนะครับเดินเบียดเลยเดินเบียดเลยโอ้ย เดินเบียดเข้าไป มาฟื้นตัวแล้วฟื้นฟื้นแล้วนะหลังจากโดนนับไป แหมโดนไปสามนับในไฟนี้เมืองชัยกิตติเกษม บอก สู้เต็มที่นะทิ้งขวาแล้วก็ทิ้งขวาโอ้ยวืดไปสองสามหมัด ทั้งหมัดขวาตรงหมัดฮุกซ้ายของ เมืองชัยแม่คนแฟนเนี่ยชอบใจ แฟนรอบเวทีของชางจุงกูเนี่ยชอบใจเลย นะ ทิ้งทิ้งขวาของเมืองชัยเอา โอ้โห ยังกอดรัดฟัดเหวี่ยง กรรมการก็เอาไงเอาไงทิ้งขวามาชางจุงกูไม่ถึง ยกที่สิบเอ็ดนะครับเอาปลายยกแล้ว ปักหลักซัดกันเดือดอีกหรือเปล่าเอา ทิ้งขวาของเมืองชัย เมืองชัยก็ยัง เดินหาจังหวะอยู่นะ เนี่ย หมัดมรณะจะแผงฤทธิ์หรือเปล่านะครับไปดูกันไปชมกันต่อ ยกที่สิบเอ็ดปลายยกแล้วห้าวินาทีห้าวินาทีแลกกันแล้วแลกกันแล้วนะครับโอ้ยนี่ดูจังหวะภาพช้าที่โดนอีกนับหนึ่งปั้งโอ้ยเข้าเต็มขมับเลย นะ หมัดขวาของชางจุงกูเข้าเต็มขมับเลยหมัดนี้ปั้งเข้าให้นี่นี่นี่ใกล้ๆกระบอกตานี่ถึงกับสุดนะกรรมการต้องโอ้ยแฟนๆดีใจ <laughs> เมืองไทย บอก แหมยังลุกขึ้นได้สบายเลยว่ากันนะครับเอามาดูยกสุดท้ายนะครับยกนี้ ชางจุงกูว่ายังไงชางจุงกูเดินเข้าหา เมืองชัยตัดลำตัวไปทีหนึ่ง ตัดลำตัวหรือเปล่าเอา เมืองชัยทิ้งขวาไป นะ เมืองชัยยังงงอยู่ยังงงอยู่คอยังเคล็ดอยู่เอา <laughs> เอา ใครใครจะอยู่ไปชางจุงกูก็อีรอปอแป้แล้วนะ จะดันอย่างเดียวนะดันอย่างเดียวนี่นี่สไตล์มวยเกาหลีอย่างนี้เลยนี่นะ นี่พลังโสมนี่ ทั้งดันทั้งต่อยอย่างนี้เลยนะ เอาทิ้งขวาชางจุงกูฮุกซ้ายชางจุงกูเอาเมืองชัย เมืองชัยก็สวน สู้นะครับ นี่ โอ้ยงัดกันอย่างนี้โอ้ยรอปอแปรหมดเรี่ยวหมดแรงหรือเปล่านะ เอามาเจ็ดนวมมาเอากันใหม่ เมืองชัยเดินหาล็อกคอเลยตอนนี้เอา เอายังไงเอายังไงเมืองชัยเมืองชัย เมืองชัยค้ำแล้ว นะขอจังๆสักหมัดหนึ่ง จังๆหนักๆสักหมัดหนึ่งเอาเอาชาวจุงกูเบียดอย่างนี้เลยนะ โอ้โหเบียด พลังเบียดจะเยอะ นะใช้ลำตัวดันคู่ต่อสู้เนี่ยทำให้หมดแรงได้เลยนะครับ เอาเมืองชัยเมืองชัย เมืองชัยต่อยลำตัวนะครับยังไม่ท้อนะแม่เสียงระฆังยังไม่ดังเนี่ยยังไม่ท้อนะ ต้องเดินหน้าต่อ ยังไงคะแนนนี่นำห่างริบลิ่วเลยโอ้ยตบด้วยหมัดฮุกขวาสองหมัดฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่งย่อเลยย่อเลยนะครับโดนเลยแล้วนี่โอ้ยโดนหมัดงัดอัปคัดซ้ายขึ้นมาแล้วก็ ผวาออกทิ้งขวาส่ง ส่งชางจุงกูเอ้าตุปัตตุเป๋นะฮะตุปัตตุเป๋ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวสามสิบแปดวิเอาปลายยกที่สิบสองนะครับโดนอีกดอกหนึ่งเอา เอากรรมการนับโอ้ยยังไงชางจุงกูโดนตรงไหนเข้าไปโอ้ โหยกสิบสองนะปลายยกเอ้าไหวไม่ไหวกรรมการก็เชื่ออย่างที่โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกรรมการโบกมือเลยโอ้ย พลิกนรกเลยนะไฟนี้เมืองชัยกิตติเกษมนะครับโอ้โหนี่ดูจังหวะภาพช้า นะดูงัดหมัดซ้ายขึ้นมา ทิ้งขวาปั้งเข้าให้นี่ ร่อนเลยนะครับไอเหยี่ยวเหยี่ยวหักเหยี่ยวปีกหักเลยนะครับแม่ชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ